โอเคก็ขอสวัสดีทุกๆท่านอีกหนึ่งครั้งกับพฤติการเซสชั่นอยู่ผมนายเปรนอยู่เกมที่ชื่อว่า My Time at Sandrock อีกหนึ่งครั้งทุกคน วันนี้กลับมาพร้อมกับเวลอัพ เวลอะไรอัพวะ อัพอะไรนะเก็บเกี่ยวสมุนไพรเหรอไม่ เมื่อขุดมีโอกาสได้รับดีประสิวเพิ่ม มีโอกาสได้รับหินพลังงานเพิ่มขึ้นอืมหินพลังงานก่อนละกันนะครับไป วันนี้ภารกิจของเราก็คือการเตรียมของไปสร้างลานสกีนะผมซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับเดี๋ยวก็เสร็จในวันนี้แหละนะครับได้เลย ไม่ยากไม่ยากภารกิจวันนี้ไม่ยากไม่มี cutscene แต่ว่าไม่ได้เข้านานมั้ง จดหมายจากใครจดหมายจากมินนะผมสวัสดีเมื่อคุณได้จดหมายฉบับนี้น่าจะขึ้นรถไฟกับอาทาร่าแล้วที่อีกแล้วตอนเช้าฉันจะไปพบคุณนะแต่คุณกำลังนอนอยู่คิดไม่ถึงว่าคราวนี้คุณจะขี้เศร้ากว่าฉันฉันดีใจมากเลยได้เจอกับเจ้าของเวิร์กช็อปแบบคุณที่เมืองชาชีและขอบคุณที่คุณได้ความช่วยเหลือต่างๆฉันและนี่เป็นของขวัญชิ้นหนึ่งมอบให้คุณหวังว่าคุณจะชอบนะถ้ามีโอกาส มินเข็มขัดหนังชั้นยอดครับผมขอบคุณครับ แล้วก็จดหมายศูนย์วิจัยการวิจัยเครื่องคัดกรองหินโบราณสำเร็จแล้วโปรดตรวจสอบภาพวาดโอเค เครื่องคัดกรองหินโบราณเสร็จแล้วนะครับจังหวะนี้ ประกอบโต๊ะลานสกีอ่ะฮะ ประกอบโต๊ะลานสกี อ๋อต้องอัปเกรดไอ้นี่ก่อน ใช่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  ผมต้องอัปเกรดไอ้นี่ก่อนทุกคน ขั้นแรกเราเก็บของเข้าก่อนนะครับโอ้โหของโคตรเยอะเลย อย่าใช้คำว่าเยอะธรรมดาเรียกใช้คำว่าลกได้ละ อืม ต้องอัปเกรดไอ้นี่ก่อนถูกไหม ตอนนี้ภารกิจไหนค้างอยู่ปะ ภารกิจสวนบุปผา เมื่อไหร่คนนั้นจะมาขายของให้เราอีกนะ อยากได้กล่องใหญ่เพิ่มอะ เก็บของแป๊บนะครับ อะไรกล่องไหนว่างผมยัดเข้าไปก่อนนะผมค่อยว่ากัน กล่องมันเต็มหมดแล้วอะ กล่องมันเต็มจนล้นเลยครับตอนนี้ นั่นคือปัญหาที่เราต้องเจอ เครื่องประดับเหรอก็ไม่สำคัญขนาดนั้น ภาพของมอนและแซดเอ้า อยู่ๆก็ได้ภาพ แค่ปัดฝุ่นเนี่ยนะเอาจริงดิ แปลกเว้ยเฮ้ย ไปถ้างั้นขั้นแรกนะครับวันนี้เรา ไป รับ quest ใหม่ก่อน แล้วก็ หาทางอัปเกรดนะครับ จำได้ว่าของอัปเกรดเราครบแล้วไม่ใช่เหรอวะผมจำไม่ได้ part แรกผมทำอะไรไปไว้วะ ไม่เล่นแป๊บเดียวลืมอย่างเงี้ย ถ้าลืมอย่างเงี้ยต้องวิ่งไปดูครับผมจะได้จำได้แต่ตอนนี้รับ quest ใหม่ก่อน วันนี้วันอะไรอ่ะวันอังคารโอเค quest ประจำวันนี้มีให้ทำวาล์วสีม่วงไม่ทำอิฐหินอ่อนสามสิบ สามสิบสี่เลนกระจกสี่สิบแปด แท่งทองแดงกับแผ่นไม้เนื้อแข็ง เลือกครับว่าจะเอาอะไร แผ่นไม้เนื้อแข็งดีไหมหรือแท่งทองแดงแผ่นไม้เนื้อแข็งดีกว่าครับผม เหตุผลคือแผ่นไม้เนื้อแข็งมันหาง่ายกว่า เพราะเราสับสับต้นไม้กระจุยง่ายกว่ากว่าการไปลงเหมืองนะผม เอาง่ายๆเลยนะขี้เกียจลงเหมืองแค่เลย ไม่มีอย่างอื่นมากกว่านี้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป เอ้ยเอาผิด ไปหาที่อัปเกรดกัน ถ้าเกิดผมเดานะ ผมว่า มันน่าจะอัปเกรดได้เลยครับ จำได้ว่าตอนผมขาด ทองแดงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนขาดน้อยมากอะ่ะ เออ ถ้างั้นเราก็ไปกดอัปเกรดเลยนะครับน่าจะผ่านเลย
Heidi, lend me the mobile suit for a few days.
อ้าว ไฮดี้ห ยิบมันใช้สักสักวันสองวันสิเอาทำ
I need it for research.
And
วิจัยน่ะอืมขอถามอีกประโยคนะ
what research is this?
วิจัยอะไรอะ
Specifically,
วิจัยหนึ่งผลการประกาศหุ่นยนต์ในเชิงเต็มผิวที่แตกต่าง
one, analyze the operative efficiency of the mobile suit under various commands.
กัน สองอัตราการตอบสนองระบบเมื่อป้อนคำสั่งที่แตกต่างกัน
Two, analyze the feedback efficiency of the suit when testing.
สามการทดลองสำรวจอัปเกรดความ สามารถของหุ่นยนต์น่ะ
All right, I walked into that
ก็ได้ก็ได้ไม่ได้ให้อธิบายละเอียดขนาดนั้นก็ได้
That's So what you're saying is,
คุณอยากจะฝึก มือฝึกความชำนาญการใช้งานว่างั้น
Framing my research with such terminology diminishes the persuasive.
คำอธิบายง่ายๆแบบนั้นมันทำให้ความเชื่อถือของห้องทดลองฉันตกลงนะแต่ว่าก็
Yes,
ใช่ เอ้า
one could say that.
well, Doc, I know you love that thing, but, uh,
ผู้รายการฉีไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากให้คุณยืมหุ่นยนต์นะ
let's not forget what happened at the ribbon cutting ceremony.
แต่ถ้าคุณสามารถควบคุมได้อย่าง ชำนาญแล้วก็ทำให้เป็นประโยชน์กับทุกคนยิ่งขึ้นจะดีใจมากเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดงานตัด
You crashed the suit.
ริบบิ้นบนสะพานคราวก่อนคุณล้มซะทำให้คนอื่นเจ็บแทนเลยอะ
Whole lot of
The injuries I sustained from Sanders were minor,
คราวก่อนฉันบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ได้ออกจากบ้านสามวันก็หาย ดีแล้วไม่ต้อง
You need not concern yourself.
กังวลเรื่องนั้นหรอก นะ
I wasn't talking about you.
ไม่ได้หมายถึงคุณหมายถึงหุ่นยนต์ทำให้เจ็บปวดใจต่างหาก
The suit.
เรา
I see.
หุ่นยนต์ใช้งานไม่ได้แล้วเหรอเพราะฉันเห
Was this inadequate state?
รอ
Well, to be fair,
พูดตรงๆนะ
just us using it on the bridge is where most of the wear and tear came from.
หุ่นยนต์ทำงาน ก่อสร้างสำเร็จ มาก็เยอะกระทบกระทั่งมา ก็ไม่น้อยและถูกคุณ ทำล้มอีกเหมือนกับฟางสุดท้ายที่ทับจนอูฐเสียหายนั่นแหละ
I think your little fender bender was just the start. I mean,
เกราะ หน้าหุ่นยนต์เกิดความเสีย
it looks like the front end is damaged,
หายระบบช่วยเหลือปิดเปิดใช้งานไม่ได้ที่สำคัญก็
and the ancillary engine is broken.
คือตรงที่เชื่อมต่อแรงดัน
On top of that,
ความ
several hydraulic powered tanks are beyond stress.
อ่าแรงดันรับ ความกดดันเกินระดับสูงสุดไปแล้วสรุปก็คืออย่าง น้อยๆต้องไปทำการซ่อมบำรุงทั้งเครื่องก่อนนะ
I'd say even
นะ
tell you what, the city's got no plans to use the suit anytime.
อ่า คุณอยากช่วยฉันซ่อมให้เสร็จก่อนไหมล่ะ
Fix her up,
ฉันจะไปให้คุณหุ่น ยนต์เป็นไงล่ะ
get her.
I accept.
ก็ได้
Although I will, however, need a whole host of rather complex materials to make the repairs,
แต่ความเสียหายที่คุณพูด มาน่ะต้องใช้วัตถุดิบที่ยุ่ง ยากไปน้อยเลยนะ
and to say that the Civil Corps could handle such a task
และยิ่งงานรวบรวมวัตถุดิบอะให้เป็นหน้าที่ของกองฐานสักการฉันไม่ไว้ใจเลยอะ กูอีก แล้ว
It is. When it comes to mech,
พอพูดถึงวัตถุดิบเจ้าของเวิร์ก ช็อปก็มาแล้วไงส
one of us is a friendly dude.
แต็กเชื่อถือได้ทำงานทั้งเร็วและ ดีต้องช่วยคุณได้แน่ๆถ้าสแต็กยอมตกลงแล้วนะ
He'll help us out. Quick, reliable, and
Yes.
ก็จริงเ จ้าของเวิร์กช็อปมักจะไป
The builder has frequently go to acquire specific materials in the past.
สำรวจที่สร้างโบราณเรื่องที่ ชัวเรื่องที่ ควรเก็บวัตถุดิบ
Indeed,
ยังจำได้อยู่กันโอเคเลย แล้วก็จดชื่อของให้ฉันและฉันก็ต้องไปหา
here is the list of the materials needed to repair the mobile suit based on Heidi's conclusions.
ธาตุ แห่งแซนล็ อก โอเค
Excellent.
จัดมา
Please check the list carefully.
If I move the mobile suit to my research center,
ฉันจะย้ายบริสุทธิ์ไปที่ศูนย์วิจัยของฉันก่อนเพื่อป้องกันตัว เองบทดูแลมันหลัง
please take care of it after you find all of
จากที่คุณพบสรุปจำนวนครบแล้วโอเค ก็ได้ก็ได้ เฮ้ย มีงานไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆเลยนะสมกับเป็นทาสแห่งแซนร็อกจริงๆเลย หุ่นยนต์พังครับไว้ง่ายอ่ะ ก็อันนี้ปะโต๊ะประกอบอัปเกรด ยืนยัน เรียบร้อย อัปเกรดให้ขั้นเดียว โอเคเรียบร้อยผ่าน คอกไก่ยังไม่ได้สร้าง แผ่นเหล็กหล่อ คอกสัตว์คอกไก่คอกกระต่าย แปลว่าเราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย หรือจะขยายบ้านก็ได้ ไม่ติดอะไรถ้าเรามีพื้นที่มากเพียงพอ ถ้าอย่างนั้นเราเราขยายที่ ดูจากทรงนะมันน่าจะไปหลังอีกหนึ่งช่อง ไปขวาอีกสองช่องมันจะได้บ้านขนาดใหญ่มากมาหนึ่งหนึ่งหลัง โคตรใหญ่ จัดไป ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> ทำแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ไปครับแล้วเรากลับบ้านไปนะครับไปเตรียมวัตถุดิบนะครับผมในการทำอ่าลานสกีก่อนแล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบไปซ่อมหุ่นให้เขานะครับอะไรก็ตามแต่ที่มัน เออจะว่าแปลไอออเดอร์เมืองชางชีอ่ะมันสามารถส่งได้เลยป่าวะ ถ้าเราไม่มีของในตัว เหมือนจะไม่ได้นะ อะไรอ่ะปันโจก่อเรื่องอีกแล้ว มันมีภารกิจเสริมว่ะแวะไปดูไหมเผื่อเป็นภารกิจที่แบบทำพร้อมๆกันได้เลยทีเดียว อะไรคือภารกิจปันโจ ไม่เอาละไม่แวะละ พอรู้ว่าเป็นของใครไม่แวะละ คงเป็นภารกิจแบบนี้เนี่ยไล่จงไล่จับอะไรสักอย่างอ่ะไม่ทำเอาว่าพอเป็นเหล็กแล้วเท่ทันทีเลย ระดับกลางแล้วงานนี้ โต๊ะลงทะเบียนนะผมเริ่มการประกอบครับ อิฐหินอ่อน แผ่นอะ อะ อะอะ ยาวไป โอเค เริ่มการลุย เครื่องขัดเกลาไม่ต้องทำอะไรอันนี้เผาไป ตัวทำงานเคลียร์อันนี้ล่ะ อันนี้ก็หมดอ๋อหอเอาลวดทองแดงเพิ่มครับ แผ่นทองแดงไม่มี แต่เรามีอื่น เรามีเปลือกยางเราขาดแค่แผ่นทองแดงอย่างเดียวเลย ที่เหลือครบหมดแล้วสบาย แผ่นไม้เนื้อแข็งสามอันงั้นเหรอ แผ่นไม้เนื้อแข็งมันทำที่นี่นี่ถ้าจะไม่ผิดอะแผ่นไม้เนื้อแข็ง หรือไม่ใช่เหรอ แผ่นไม้เนื้อแข็งงั้นเหรอ หรือว่าทำที่อื่นวะ เอาละ quest นั้นส่งพรุ่งนี้ได้ใช่ไหม แล้ว quest นี้อะ แล้วของทำหุ่นยนต์อะ เหล็กหล่อ ไมโครชิปเหล็กหล่อไมโครชิปทองแดงมันเหลือแหล่เลยนะอันเนี้ย ลองหาดูกันครับ เราเก็บของไม่เป็นระเบียบครับผมฉะนั้นแล้วเวลาเราหาของมันจะหายาก เหล็กหล่อแล้ว อ่า ไมโครชิป ไมโครชิปอยู่ไหนวะ เดี๋ยวละ แล้วก็ขาดเลยนะ ไมโครชิปแล้วก็ลวดทองแดง การหาของเป็นเรื่องที่ ยากเนาะ ลวดทองแดง เจอ โอเคผ่าน อันนี้ผ่าน อันไหนเคลียร์ได้เคลียร์ก่อนนะครับผมจะได้ว่องไว ต้องเอาไปที่ศูนย์วิจัยเลยนะครับอันนี้ ส่วนอันอื่นก็รอตามรอตามคิวมันกำลังทำอยู่ ยังไม่อยากรีบใช้งานขนาดนั้น ไป และศูนย์วิจัยครับ ไหนหุ่นตัวไหนพัง มาให้ทาสคนนี้ซ่อมสิ อ่าปฏิสัมพันธ์
Good. It seems you followed instructions
ไม่เร็วถึงถ้าคุณจะฟังความต้องการของฉันเข้าใจนะว่านี่คุณถึงฉันต้องการพอดีเลย
These materials.
มา อ่ะแล้วคนซ่อมก็เป็นเราอีก อืมซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมอืมซ่อมเออ ซ่อมอืม เออ เสร็จ ดูขอบตาด้วย เออเหมือนใหม่อีกครั้ง น่าภูมิใจจริงเลย
Good. It was no small task getting
เรียบร้อยตอนนี้ตัวนี้ดู perfect แล้วใช่ฉันเปิดฉันก็
I almost
เสียดาย
into the field as incapable as it is now.
ดูถ้าการทำอย่างมันนี่ เกินไปจะเกิดผลด้านลบนะเนี่ย
But alas,
ยังไม่เรียกจะช่วยอีกไหมเนี่ย
bound pleasantly, your assistance is no longer required.
ตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะ เรื่องอื่นที่ต้องการเขาเฉลยคุณความสามารถไม่พอน่ะเออ
A subsequent goodbye.
ไอ้นี่มันหยาบคายว่ะต่อยมันสักทีได้ไหม
We'll meet again.
ขอแวะหน่อย
I'm a bit busy.
คุยทีนึงไม่ได้คุยอะไรหรอกจะวิจัยหรืออะไรวะ โต๊ะทำอาหาร จัดไปวิจัยครับสามวันเร่งหนึ่งอันไป
Goodbye.
เออโต๊ะทำอาหารครับ ไม่เคยคิดจะทำโต๊ะทำอาหารเลยแต่ว่าแบบทำดีกว่านะครับอย่างน้อยก็ไม่มีอะไรให้ให้วิจัยแล้วอ่ะเอาซะหน่อย เดี๋ยวแผนวิจัยเนี่ยเราเก็บใช้อ่าวิจัยให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะไปเริ่มแผนการ เขาเรียกอะไรนะฟื้นฟูพิพิธภัณฑ์กันนะผมเพราะพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยคือแบบยังไม่ได้เริ่มเลย ประมาณนั้น ที่เหลือก็แค่รอแผ่นทองแดงครบสามอันนะครับ แล้วก็ทำแผ่นไม้เนื้อแข็ง วันนี้มีสองอย่างให้เลือกก็คือหนึ่งคือทำภารกิจ ภารกิจที่ว่านี่คือทำตามของภารกิจคือแบบหาไม้หาอะไรเพิ่ม กับอีกอันหนึ่งก็คือลงเหมือง เออ เท่าไหร่วะ จริงๆก็อยากหาเงินนะ เท่าไหร่อะ เวลสี่ ห้าพันเหรียญทอง <gasps> แพงมาก งั้นวันนี้เป็นวันเก็บเกี่ยววัตถุดิบไกล ไม่มีใคร ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ครับ จริงๆเราไม่ได้เก็บอันนี้นะเว้ย ฮันแน่ จริงๆเลยคือผมจะเก็บพวกไม้เนื้อแข็ง แต่ว่าไม้เนื้อแข็งมันจะต้องอยู่อยู่ที่ที่แบบ เก็บคนเห็นเยอะนิดนึงอ่ะ น่ะ อย่างถ้าเราตัดต้นไม้ต้นนี้นะ เรียบร้อยแตก ลองสักทีได้ปะ ลองทีนึงได้ปะ ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นหรอก ต้นไม้ต้นใหญ่โคตร เก็บเห็ดด้วย เขาไม่ว่าเราเขาไม่ใช่ เอ็น พี ซี ที่จีบได้ ถ้ามาฟ้องได้บ้าฟ้องไปแล้วอะ เห็ดแต่บันทะเลทราย ได้เป็นผงเห็ดมาด้วย แล้วก็ อันนี้ต้นไม้ใหญ่พอแล้วกันเนาะ ต้นไม้เล็กเราไม่เอาเลยนะครับ กองเศษไม้ อันนี้ไม่เอา ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยวะ มีแต่ เอ้ย อันนี้ อันนี้สนใจ ยังไงการุณก็ยังสำคัญอยู่กับเรานะฮะ แล้วก็ไก่บ้าคลั่ง ขอปาดคอซะหน่อยละกันหมั่นไส้ ปาดไปดีนึง ดู ดูทำ ดูมันทำ ไก่อ่อนบ้าคะ บ้าคลั่งหรอ หอมทราย ตอนนี้ตัดได้ไหมอะที่ผมฟันมันไม่ใช่อะไรนะ ผมจะลองตัดต้นนี้ดูเฉย เอาไม้แห้งตัดได้วะ ได้อะไรครับนี่ ได้ไม้ ไม้เนื้อแข็ง เออ ดี มา วันนี้วันแห่งการุณ กรวดมันได้แต่กรวดจริงๆเนาะ เฮ้ย แต่มันได้อย่างอื่นด้วยนะ ได้น้ำค้าง ได้คอร์ส กรวดมัน drop คอร์สด้วยเหรอวะ อันนี้ตัวลายหน้าตาคุ้นๆนะเราอะ ปาดคอซะมันต้องผุดขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บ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 เออสุดยอดเอาของเต็ม เอาอีกแล้วเหรอ หินขว้างโยนทิ้งนะผมอันนี้อ่าทิ้ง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  เออเอาเต็มอีกแล้วอะอะไรเต็มวะ กรวดอะ อะไรอะอ๋อขว้างหินไอ้บ้าเอ้ย ของไร้สาระ เราเอานี้ครับหินแข็งเดียวพอ ผมว่าเราควรทำไอ้นี่เลยว่ะกล่องเก็บของแล้วว่ะไม่งั้นของในตัวมันล้นแบบล้นทะลักมากเลยอะ เราจะได้มีปัญหาเรื่อง ช่องเก็บของในตัวไม่พอเว้ย ไม่ต้องรอ เอ็น พี ซี ตัวนั้นมาขายแล้วจริงๆผมไม่อยากเก็บตังค์รอ เอ็น พี ซี ตัวนั้นมาขาย เอ็น พี ซี ที่มันเป็นไอเนี่ย เหมือนพ่อคาเล่อะ เออถ้า เอ็น พี ซี พ่อคาเล่มาขายมันจะแบบได้กล่องใหญ่ไง มันไม่ต้องทำเองก็ได้ครับ เอ๊ะแต่จะว่าไป กล่องใหญ่เราก็ทำได้แล้วนี่นะมันก็ทำไม่ยากว่ะว่ามันได้เหล็กหล่อแล้วเอ้ยเหล็กแข็งแล้วอะ ลองดูปะเผื่อทำได้เลยจะได้แบบโละกล่องหมดเลยด้วยเออปะ ไปดูก่อนไปดูก่อน ไม่มั่นใจไม่ค่อยมั่นใจละ เพราะจำได้ว่าเมื่อก่อนมันทำยากเพราะมันใช้ของเยอะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราแบบ วัตถุดิบและของเพียงพอแล้วอะเอ้ยเอากดผิด โอเคแผ่นทองแดงพอแล้วครับ เรียบร้อยแปะเข้าไป เดี๋ยวนะเก็บของก่อน จัดทั้งหมดพึบก็ให้ รับสวยเอ้าดีเลิศว่ะคุณภาพดีเลิศด้วยครับเจ๋ง ติดตั้งโต๊ะตรงนู้นแปดร้อยเมตรไกลไปว่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราอ่าลองสร้างกล่องกันดูก่อนนะครับ กล่องไซส์ใหญ่เหรอ อยู่ไหนนะ เตารีดไม่ใช่ละ ไหนกล่องวะ นี่ชุดเพาะปลูก กล่องนี้เราทำได้มีแต่กล่องแบบกล่องเก็บของธรรมดาครับไม่มีกล่องดีๆเลยดีกว่านี้เลย ตู้หนังสือไม้พลั่วกล่องเก็บของขนาดเล็ก เราทำกล่องแค่กล่องไซส์เนี้ย สองกล่องจัดไป มา มันต่างจากกล่องไซส์ธรรมดาหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ต่างปะโถเอ้ย มันคือกล่องใช้ทั่วไปนั่นแหละครับ โอเค ไม่สนหรอกครับว่าเป็นกล่องอะไรตอนนี้สำคัญอย่างเดียวเลยคือ ขอที่เก็บหน่อย นะไม่ไหวแล้ว หุยนี่ขนาด นี่ขนาดพึ่งนี่เนี่ย นี่ขนาดเพิ่งเพิ่งจะเริ่มวางของครีมทาหน้าเก็บไว้กับตัว กล่องของผู้เชี่ยวชาญอันนี้เก็บไปกุหลาบภูเขาหอม ข้าวผัดระเบิดเพเคพุซา ที่เหลือไว้ก็ตัวนะเอ้ยอันนี้ Little Red Book ไปด้วย นี่ทีนี้ผมมีช่องเก็บของอย่างมหาศาลแล้วเว้ยทุกคน สบายใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นของขั้นต่อไปคืออันนี้นะครับยกเลิกการทำครับ แผ่นไม้เนื้อแข็งครับผมทำเต็ม steam เลย ไป แล้วก็ปะส่ง quest มายืนอะไรตรงนั้นนะลูกขอขึ้นหน่อย โอเค ไปส่ง quest ครับผมโอ้โหไปติดตั้งโคตรไกลเลย อ่าเรา warp ไปสถานีสัตว์แมนน่าจะใกล้ที่สุดนะผม ขี้เกียจเดินอะไกลเกิน งั้นไปงั้นไป ไปสถานีดิไปครับ ไป let's go มา จริงก็อยากจะแวะไปทำกุหลาบหินนั่นเพิ่มนะ อุตส่าห์ drop ให้ที เรียกเหรอลานสกีโคตรไกลเลยนะเอ้ยตรงนี้มีทางรถไฟแบบโดนปิดกั้นด้วยว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อพลาสติก อันนี้ตัวอะไรอ่ะเตง ตัวอะไร ตัวอะไรฮะ เวลยี่สิบเลยเหรอเวลสูงเชียว อ้าว แร่วาเรเนียมดิบเก็บครับ ใช้ไหมไม่รู้ที่รู้จะเก็บ แล้วก็อยากตีจิงโจ้จังเลยอ่ะเราพอจะซัดจิงโจ้ไหวปะวะ ถามว่าไหวหรือยัง แต่ก่อนซัดจิงโจ้อันนี้ก่อน ติดตั้งครับ โต๊ะลงทะเบียนสกีไซครับผม โอ้โหแล้ว
All right, all right, all right.
ดีมาก เลยเยี่ยมมากเดี๋ยวสุดยอดไปเลยคุณเก่งจริงชอบเวิร์กช็อป
Looks You're legit builder.
คุณจะต้องชอบลานสกีไซแน่ฉันรับรอง
I'll be in Monusia.
ทางงานจะต้องรีบกลับไปที่พลันก่อนนะเพื่อเตรียมตัวสำหรับแผนต่อไป
Plan. I'll make
ฉันรับรองได้เลยว่าลานสกีแห่งนี้จะกลายเป็นโปรเจกต์สุดยอดของเมืองชา ชีจ
Ever seen.
ริงสิอย่าลืมเช็คดูกล่องจดหมายของคุณด้วยนะ
Want you missing the opening ceremony.
ห้ามพลาดพิธีเปิดเชียวล่ะ ไอ้ยเอากางเกงน้ำจำไพเด็กน้อย บวกอะไรอ่ะ ดีกว่าครับผมใส่เลย เฮ้ยชุดเขียวว่ะเขียวทั้งชุดเลยอ่ะน่ารักจัง ขั้นแรกผมผมขอลองไปต่อยกับจิงโจ้ก่อน อยากรู้ไหวหรือยัง จิงโจ้จอมพลังเหรอ มาดิวะ เฮ้ยไหวว่ะ มาดิ มาดิ มาดิจิงโจ้จอมพลังเหรอจิงโจ้เหรอ ได้ลินิน ซี่โครง ได้ของไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยจะแบบไอ้นี่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ เนื้อแห้งเหลือแค่อันเดียวเหรอ เอช พี เหลือน้อยมากเลยอะ โอ้โหนี่ขนาดปั๊มแล้วนะไม่พอว่ะตอนแรกผมจะไปซัดอีกตัวหนึ่งเพิ่มแต่คงไม่น่าไหวแล้วแหละ เพราะ stamina ไม่น่าพอ ตรงนี้คือเราเคยมายังอะ เหมือนไม่เคยมาครับโซนนี้ผมไม่เคยมา สำรวจโลกนิดนึง ตรงนี้เป็นลานปลาเฮ้ยมาแล้วลานปลามาแล้ว เอาอีกแล้วบอกไม่สำรวจโลกเล่นแล้วนะสำรวจตลอดเลย มันมีฮัตกวินเต็มไปหมดเลยอะ ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะประเด็นคือผมมาหากุหลาบเว้ย แทงน้ำใช้น้ำหมดแล้ว เวยเอ้ยน้ำหมดเดียวเหรอ เอาตัน ไม่ได้มาต่อยกับจิงโจ้มาหาหิน น่าจะอันไหนวะ มันต้องมีอันหนึ่งอะที่มันเป็นโครงกระดูกอะอันนู้นเหรอโอเค ผมมาหาแร่นะครับผมไม่ใช่อะไรหรอกตอนนั้นก็มีเรือเรือหรือเครื่องบินวะ หรือว่าจริงแล้วที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อนเอาแย่ทฤษฎีอะไรเนี่ย เพราะว่าสัตว์ตัวขนาดนี้แม่งน่าจะไม่ใช่สัตว์ธรรมดาเอ้ยเกิดมาหินกุหลาบไม่หินกุหลาบ เก็บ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  อย่าให้อะไรมาขวางเก็บครับ มันเกิดทุกวันเลยหินกุหลาบอะกระดูกสัตว์เหรอเก็บดิทำอะไรได้ไม่รู้เก็บไปก่อน กระดูกสัตว์ครับผม นี่อะไรอะ นั่นมันคือดอกอะไรโสมทะเลทรายเอาละเก็บมั่วเก็บมั่วบอกบอกเลยเก็บมั่ว ได้รับโสมทะเลทรายสองอัน และกระดูกสัตว์ แมงป่องเฮ้ยอย่าพึ่งได้เปล่าวะ เอื้อสามสิบ damage แหมถ้าไม่ติดนะไม่ติดว่าไอ้นี่นะ สู้ไปแล้วอันนี้คือติดไง stamina ไม่พอไง เห็นอะไรข้างในอะไรข้างในอะไรข้างในเฮ้ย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  อย่าพึ่ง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 สมบัติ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  เรียนรู้ทำโจ๊กปลา อ๋อพลังกายหมดโอ้ my god จิบหายแล้วจิบหายแล้ว อัตราคีต่อเนื่องอ๋อ อะไรกินได้บ้างวะ มันกินอะไรไม่ได้เลยอ๋อไม่นะ stamina หมดอ่ามีกลับบ้าน มาออกมาลูกมา ไอ้มาโอเคดีมันบักรอดไป เฮ้ย มันมีของซ่อนอยู่หลังบอสว่ะ โคตรสุดเลย โอเคทุกคน part นี้เราวันเดียวพอแล้วกันเนอะเดี๋ยวเวลาคลิปจะยาวของ part ที่แล้วเนอะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับติดตามในครั้งหน้าสำหรับผมนายเป็นเกมมีชื่อว่า My Time at Sandrock นะผมถ้าดีลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็ฝากไปติดชมกันงานได้เยอะนะผมเพื่อให้คลิปออกไปขึ้นนะครับ แล้วเจอกัน part หน้าสำหรับนี้บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเราวิ่งกลับเมืองกันนะผมอ่า เดี๋ยวนะป้ายอยู่นะเอาป้ายอยู่นู่น เดี๋ยวเราวับกลับเมืองกันทุกคนแล้วก็เก็บตังค์อัปเกรดบ้านอัปเกรดอะไรต่อไปนะครับ อ่ะ โถยเร็วยาก มาเกมนี้เร็วยากมาก ไปกลับบ้านกัน เจอกัน part หน้าบ๊ายบายครับ